วันนี้จัดหนักให้พี่ต่อเลยเป็นปิ้งย่างสไตล์เกาหลี
ครับผม
แล้วก็หม้อไฟเกาหลีสั่งแต่แพงๆเลยวันนี้ผมล่อแพงๆเลย
อ่ะ ผม เดี๋ยวผม ผมบอกเลยผมจะสั่งเนื้ออย่างเดียว
วุ้นเส้นก็มีนี่เอาวุ้นเส้นสักสิบโลไหมเราจะกินเป็นหม้อไฟวุ้นเส้นยักษ์
แล้วมึงจะมากินร้านพวกหมูพวกเนื้อทำไมเนี่ย
มันอย่างนี้
เออนี่นะครับผมแซลมอนนี่ชิ้นอย่างนี้เลย
ใช่
ครับ
ครับ
ไอตอนหั่นน่ะทำไมเอามาเต็มลำแบบนี้ล่ะ
อืมเนี่ยเทียบกับฝ่ามือฮะ
เออ
อ่ะพี่เอาตรงแถบล่างมาอย่าง
ใจร้อน ครับครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง EaterOat เอ๊ะเดี๋ยวแล้วมันไปไหนเนี่ย โอ้ไอไอไอตัวเล็ก ตัวมึง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ EaterOat ครับผม
สวัสดีครับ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  ฮะจ่าต่อฮะ
นะครับผมวันนี้ผมบอกเลยพี่
ครับ ครับ
ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าวันนี้ฮะเรากลับมามีผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งหนึ่งปรบมือฮะ
รายจ่ายสิบห้าหน้ากระดาษครับไอ้รับ
รายรับ
บรรทัดเดียว
<laughs> วันนี้เราอยู่ที่
ครับ
Sukishi Buffet ครับพี่
Sukishi Buffet
เรียกว่าคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี
พาผมมาแบบนี้เลยเหรอ
ใช่เพราะว่าวันนี้เนี่ยทาง Sukishi Buffet เนี่ยเขามีรูปแบบใหม่เปลี่ยนเป็นใช้หม้อไฟฟ้าฮะ
ฮะ ใหญ่ขึ้น
จากปกติหม้อเล็กๆอาจจะกินไม่ถนัดกินแบบคนเดียวกินไม่จุใจ
ไม่ใช่นี่เป็นหม้อใหญ่ๆไปเลย
นี่เอาหม้อใหญ่ๆไปเลยแล้วก็มีทั้งแบบต้มๆฮะเป็นสุกี้แล้วก็มีปิ้งย่างด้วยรวมไว้ที่เดียวกันแล้ว
ก็เป็นกริลไปอยู่ในตัวเลย
ถูกต้องครับผมนี่เลยสุกี้ and Grill บุฟเฟ่ฮะ
อ่าฮะ
เป็นทั้งหม้อต้ม
ครับ
และหม้อย่าง
เอ้ย
ในที่เดียว
ชาวบ้านเรียกหม้อย่างเหรอเขาเรียกเตาย่าง
เขาเรียกอะไร เตาย่างโอ้โหบ้านนอกมากเลย
บ้านอยู่ไหนวะเนี่ยหม้อย่าง
นะครับผมแล้วเท่านั้นยังไม่พอเขามีเป็น
ฮะ
Korean style Korean series
ทุเรียนสไตล์อ๋อ
คือเป็นปิ้งย่างเกาหลี
ครับ
กับหม้อไฟเกาหลีด้วยอาจจะเพราะว่าเห็นเล็งเห็นในความเป็นเกาหลีในตัวเรา
ถูกต้องครับไม่ว่าจะเป็นหน้าตาทรงผมเกาหลีครับ
ถูกต้องทรงผมแล้วก็บุคลิกท่าทาง
ใช่ฮะเรา
sorry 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 มิดจะมิดจะเมียจะเตาง่อย
เต่างอย เต่างอยเต่าเต่าเต่างอย
กูว่าสุดท้ายก็ตายเต่างอยเหมือนเดิม
เอ้ยเดี๋ยวนะแล้วพี่มาทำไมวันนี้เขากินปิ้งย่างกัน
กูขอละ ให้กูกินผลบะหมี่บ้างเหอะ
มัน วันนี้จัดหนักให้พี่ต่อเลยเป็นปิ้งย่างสไตล์เกาหลีแล้วก็หม้อไฟเกาหลี
ครับผม อ่ะ ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมาก
ที่ Sukishi Buffet
ครับขอบคุณครับผมอ่าผมว่า
เราเข้าไปลองดูไหมว่ามันแตกต่างจากเดิมยังไงตอนนี้รู้แล้วว่าเขาเปลี่ยนหม้อแต่ยังไม่รู้เลยว่าปกติเนี่ยมันเป็นสายพานใช่ไหมตอนนี้ไม่รู้ว่ามันเปลี่ยนไปเยอะมากน้อยแค่ไหนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่วันนี้เราจะต้องมาเข้ามาดูกันเลยเพราะว่าช่วงนี้มันมีเรื่องของดราม่าบุฟเฟ่วันนี้เราต้องมาดูว่าสามารถกินได้อย่างเดียวได้ไหมสั่งแต่แพงๆเลยวันนี้ผมล่อแพงๆเลย
ไปดีฮะ เอามัน ครับ ครับ ผม เดี๋ยวผม ผมบอกเลยผมจะสั่งเนื้ออย่างเดียว
กุ้งมีกุ้งกุ้งแม่น้ำ
มีกุ้งด้วย อ่ะ
มีเนื้อ ยู เอส อย่างนี้ดูซิว่าเขาจะมีปัญหากับเราไหมเขากล้ามีไหมแต่ถ้าสมมติเขามีปัญหากับเราเราจะกล้ามีกับเขาไหม
ครับ เออ เอ๊ะ
<laughs> เออไปดูกันว่าว่าทางทางร้านนี้เนี่ยเขาจะเก็บตังค์เราเพิ่มไหมไปฮะเรียกว่าเกะกะของเกะกะเขาทีเดียว
ไปฮะ ครับผม เกะกะห้างเขาไปหมดแล้ว
อันนี้เขายังคงคอนเซปต์เป็นบุฟเฟ่สายพานอยู่
บุฟเฟ่ต์สายพานอยู่
เรียกว่าบริการตัวเองสะดวกมากผ่านหน้าหยิบผ่านหน้าหยิบ
ผ่านหน้าหยิบผ่านหน้าหยิบ
แต่เท่าที่เห็นนี่หม้อเขาเปลี่ยนแล้ว
อ่าเออใช่หม้อเปลี่ยนแล้วตอนนี้
เปลี่ยนมาใช้เป็นเตาไฟฟ้า
เราอ่าเรามันสามารถปิ้งได้เลย
ปิ้งได้ด้วย
อ่า
มีทั้งเป็นต้มแล้วก็เป็นปิ้งย่าง
หม้อ อ่า
จบในที่เดียวเลยตรงนี้
จบเลยคราวนี้เราไม่ต้องไปหาที่อื่นแล้ว
ใช่ แล้วก็ทางด้านตรงนี้
ครับ
บาร์ต่างๆก็ยังมีอยู่นะพี่ ไม่ว่าจะเป็นพวกเนี่ยปลาไข่ชุบแป้งทอด
ปลาไข่ครับ
กุ้งเทมปุระตรงนี้ก็ยังรวมอยู่ในบุฟเฟ่ต์อยู่นะ สามารถหยิบกินได้เลยตรงนี้
มึงต้องไปตักไก่ใส่จานก่อนไม่ใช่ไปหยิบอย่างนี้
เอาก็บอกว่ากินได้เลยไงบุฟเฟ่ต์
<laughs> ไม่ได้ใจเราต้องไปหยิบให้เรียบร้อย
นะครับผม แล้วก็ตรงนี้ซูชิก็ยังมีอยู่
ก็เหมือนเดิมยังสดสดสะอาดน่ารับประทานเหมือนเดิมครับ
ซูกิชิให้ผมเดานะ
ฮะ
ซูกิชิน่าจะรวมสุกี้กับซูชิ
เป็นซูกิชิแล้วถ้าปิ้งย่างไม่ไปเป็นซูกิย่างอะไรไปเลยเหรอ
เลยนะ <laughs> เฮ้ย ผมเจอแล้ว เรียกว่าเป็นอย่างเดียวที่ดึงพี่มาที่นี่
โอ้
มักเลย
เหมือนพี่น้องที่พัดผ้ากับกูมานานเลย
<laughs> บะหมี่อุตส่าห์ตามมากินเป็นปิ้งย่าง
ก็ยังเอามีบะหมี่ให้เราเล่นอยู่
บะหมี่มาด้วยแล้วเป็นบะหมี่ไม่ได้ธรรมดาเอาไปกินเป็นแบบหม้อไฟเกาหลีได้ด้วยวุ้นเส้นก็มีนี่เอาวุ้นเส้นสักสิบโลไหมเราจะกินเป็นหม้อไฟวุ้นเส้นยักษ์
ครับครับ บะหมี่นะฮะ เดี๋ยวมึงจะมากินร้านพวกหมูพวกเนื้อทำไมเนี่ย
เพราะฉะนั้นมันมีครบครันจริงๆพี่ที่นี่แล้วก็ยังมีเป็นแบบพรีเมียมสี่เก้าเก้าครับพี่
ครับผม ฮะ นี่กินได้ทั้งร้านไหม
โอ้โหทั้งร้านเลย
กินได้ทั้งร้านนี่กูกินหมดเลยจริงๆนะ
แบบพรีเมียมมันจะเพิ่มเป็นพวกเนื้อเนื้อแบบพรีเมียมพรีเมียมลายสวยๆมันแทรกเยอะๆสี่เก้าเก้า
ครับ สี่เก้าเก้าเนี่ยนะ นี่ผมไปอยู่ที่ไหนมาอีกแล้วเนี่ย
เนื้อยูเอสกุ้งแม่น้ำปลาแซลมอนหมีขั้วโลกนกเพนกวินยีราฟฮิปโปนะครับ
นี่ร้านอะไร กูอยู่ร้านอะไรวะเนี่ย
ไม่เอากูพูดให้ดูหลากหลายไว้ก่อนนะมีเนื้อหมูดีๆเนื้อดีๆหมูชีสอย่างงี้เอาไว้กินกับหม้อไฟเกาหลีสามารถสั่งได้ไม่อั้นเลยถ้าสมมติคนมาแบบกินแต่กุ้งแม่น้ำผมชอบกินแต่กุ้งแม่น้ำแล้วก็สั่งเนื้อมาสิบจานกุ้งแม่น้ำอีกอย่างงี้มีแบบเดินมาบอกเพิ่มราคาอย่างงี้มีไหม
โอ้โห ผมว่าร้านนี้ไม่น่าจะมีแต่ต้องลอง
ลองดู
อีตาโอ๊ตคุณลุกเลยคุณกินเกิน
ผมผมบอกเลยว่าเขาปรับรูปแบบใหม่ทั้งทีผมมาตรวจสอบคุณภาพเลยนะเพราะว่าผมไม่ยอมอยู่แล้วเรื่องของร้านบุฟเฟ่อะไรต่างๆนี่เพราะว่าคนอย่างผมนี่คลุกคลีกับคำว่าบุฟเฟ่คือพ่อแม่เลี้ยงมาแบบบุฟเฟ่
ครับ อ่าฮะ ใช่ ก็ เกิดมาคีบตะเกียบพร้อมจะกินบุฟเฟ่เลย
ให้หากินเอาเอง <laughs> ไปหาโต๊ะดีกว่าพี่ไป
ไป
อะไรทำอะไร
อื่น
<laughs> มันเยอะไง
มันเยอะ
มันเยอะนะครับผมตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในร้านแล้ว
ครับ
Sukishi Buffet
ครับ
รูปแบบใหม่ของเขาแล้วที่เห็นอยู่บนโต๊ะเราเนี่ยเรียกว่าไม่พอวางแล้วนะนี่ ปิ้นมานี่นะครับผมเพราะว่าเขามีเมนูหลากหลายจริงๆนี่อันนี้คือโปรรูปแบบใหม่ของเขา
โอ้โห
ที่บอกว่าเป็นสุกี้ and Grill บุฟเฟ่
เออ
นะครับพี่ต่อมันมีสองราคาอย่างที่เราบอกข้างล่างนี้โซนสีขาวตรงนี้
ครับ อ๋อ สามเก้าเก้า
สามเก้าเก้าเป็น standard ตรงนี้กินหมดนี่ก็อื
อย่างละอันกูก็แย่แล้วนะ
เท่านั้นยังไม่พอถ้าคุณอยากพรีเมียมขึ้นไปอีกนะ
ครับ ฮะ ครับผม
เพิ่มอีกร้อยเดียวฮะสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เพิ่มอีกแค่ร้อยเดียวเอง
เป็นพรีเมียมบุฟเฟ่
โหแล้วเปลี่ยนมากมายมหาศาลเลยนะ
เพิ่มขึ้นมาหรูๆทั้งนั้น
อือ
เนื้อ ยู เอส
อือหือ
เนื้อ ยู เอส ส่วนท้องอย่างเงี้ยมันแทรกเข้ามาอย่างเงี้ย
กุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำอย่างเงี้ย
อือหือ
แล้วก็มีอะไรกุ้งแม่น้ำราดซอสโคชูจังปลาแซลมอนก็มี
อ่า
หมูห่อชีสไว้กินกับหม้อไฟเกาหลี
ครับ
เขามีเป็นแบบ Korean style
ครับผม
นี่ฮะซุปกิมจิเป็นหม้อไฟเกาหลีมันก็ต้องกินกับซุปกิมจิ
ใช่
นะครับผมแต่ว่าเขาไม่ได้มีแค่เป็นซุปกิมจินะคุณสามารถเลือกได้ถึงห้าซุป
อ่า โอ้โห คุ้มว่ะ
น้ำจิ้ม
ครับ
มีห้าแบบ
ห้าแบบ
แล้วก็ราคานี้รวมน้ำแล้วรวมของกินเล่นแล้วรวมของหวานแล้วน้ำนี่มีเรียงเป็นตับอย่างนี้เรามาลองชิมรสชาติไหมดูซิว่ามันจะพรีเมียมอย่างที่เขาว่าไหมในราคาสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
โอ้โห ครับ
บาทวันนี้เราสองคน
ครับผม ฮะ
นะครับผมแล้วก็เราสองคนเนี่ยวันนี้เราเจาะไปที่เนื้อเลยนะ
ใช่ครับผม
เปิดเตาก่อนดีกว่าพี่เปิดเตาก่อนดีกว่า ปกติอยู่อยู่ที่บ้านปกติใช้อะไรน้ำมัน
น้ำมัน
น้ำมันทา
น้ำมันพืชอะ
เออน้ำมันพืช
ใช่
โอ้ยมันไม่หอม
อ๋อมันต้องใช้เนย
ที่นี่เขาให้เนยมาเป็นแบบนี้เลย
ใช่
นะครับผมก็คือเราเอามาปิ้งย่างก็ได้นะครับผมหรือว่าเนยอย่างเงี้ยเราสามารถกินได้เลยนะกินได้ไม่อั้นเลยนะ
มึงกินเนยทำไม
ย่างเนยเป็นเป็นแบบย่างเนยเกาหลีนะครับแล้วก็หม้อไฟเกาหลีตรงนี้ผมแนะนำถ้ามานี่ซุปกิมจินี่
ครับผม ปากกระทะเริ่มร้อนแล้วฮะ
แล้วก็ผมให้ดูฮะเนื้อ ยู เอส ส่วนท้อง
อือหือ
โอ้ดูนี่สิมันอย่างนี้
เออเฮ้อ
มันคือเบคอนเนื้อแท้ๆนี่เองเสียดายฮะพี่ต่อเป็นคนไม่กินเนื้อนะ
เมื่อกี้มึงชวนกูมากินเนื้ออยู่นะ
เอาพี่ไม่กินเนื้อไหมเหรอ
กินตั้งแต่เด็กเลย
<laughs>
อันนู้นเนื้อใช่ไหมฮะดูของผมนี่แซลมอนนี่ปลาครึ่งตัวไปแล้วฮะ
เนื้อฮะ
นี่นะครับผมแซลมอนนี่กินอย่างนี้เลย
ใช่
เดี๋ยวผมวางแซลมอนก่อนดูดูชิ้นแซลมอนก่อนเป็นไงฮะคุณโอ๊ต
อันนี้เป็นแซลมอนสเต็ก
ครับผม
สำหรับการปิ้งย่าง
ใช่ฮะ
หรือคุณจะเอาไปจุ่มลงในหม้อหม้อต้มก็ได้ปกติไปกินร้านอื่นสไลด์
ก็ได้ อะไรบางๆ
แซลมอนสไลด์ลงไปวางปุ๊บคีบขึ้นมา
พอวางปุ๊บ ขาด
มันไม่เต็มปากเต็มคำอย่างนี้นะ
ต้องใช้ช้อนประกอบร่างมันขึ้นมา
เออต้องแบบตบๆเข้ามานะครับแล้วก็สำหรับคนที่ไม่กินเนื้อถามว่าหมูมีไหมเบคอน
เออ ครับผม นี่ฮะเบคอนฮะ
เบคอนฮะ
ครับผม
อันนี้เป็นหมูราดซอสเผ็ดนะครับผมมันก็จะมีหลากหลายซอสนะหลากหลายทีเดียวแล้วอีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่
ครับผม นี่เลยไฮไลท์เลยตัวนี้ดูแล้วน่ารับประทานจริงๆฮะ
หมูชีส
ครับผม
จุ่มลงในนี้ขึ้นมายืดยืดอยู่ชั้นหกเดินขึ้นไปชั้นเจ็ดยังยืดตามขึ้นไป
แล้ว ยืดชีสยี่ห้ออะไรวะนะ ยืดนานแล้ววะ
คนสะดุดชีสหัวทิ่มหมดอะ ดูฮะควันฉุยๆเนื้อดีๆผมเอาแค่นี้ผมพอละอันนี้เป็นน้ำจิ้มซูกิชิ
ครับผม
น่าจะเป็น signature เลยเพราะว่าชื่อเดียวกับที่ร้าน
ใช่เขาบอกเป็น signature ร้าน ใช่
แดงๆแบบนี้
ครับ
จิ้มเข้าไปแบบนี้ฮะ ปั๊บ
ม
ไปนะพี่
ครับ
ผมไปก่อนนะ
ครับผมส่วนเดี๋ยวผมจะลองชิมโซกิวลองลงมา
น้ำจิ้มโซกิว
ครับผม
สีออกน้ำตาลน้ำตาลข้นๆหน่อย
ใช่ใช่ คนดีจังเลยฮะ นี่ฮะ อืม
หอมตัวน้ำจิ้มซูกิชิจะออกเปรี้ยวๆหวานๆแล้วก็บางๆหน่อยแต่ตัวนี้เนี่ยน่าจะเข้มข้นนะกลิ่นหอมๆ
ทุกคนนะฮะอร่อย
อร่อยมากเนื้อส่วนท้องนี่คือไอ้ตรงมันๆมันนะเด่นตรงกลิ่นหอมมันๆมันนะนะเนื้อแต่ละอย่างเขาก็แล่มาให้มาเต็มๆแบบนี้เลยชิมเต็มปากเต็มคำตรงนี้เป็นเนื้อลิปอาย
อืม ไม่ได้บางมากเกินไป ลิปอายฮะ
ลิปอายที่เป็นย่ากับนี่ลิปมัน
คืองวนไปเกี่ยวอะไรกับลิปมันวะ
<laughs> ลิปมันที่เป็นปรมาจารย์กังฟู
มึงก็ย้อนไปลิปมันแล้ว
อันนี้นี่คล้ายๆแบบเคยดูตามการ์ตูนไหมที่พวกสิงโตมันชอบกินอ่ะมันจะเป็นเนื้อออกมาทรงประมาณนี้รูปทรงประมาณนี้เป็นเนื้อสไลด์ฮะ
ทำไมฮะ อ๋อ ครับ
อันนี้เนื้อส่วนใบพาย
ครับผม
อย่างที่รู้มันจะแบบมีมันแทรกตรงกลางมานะครับผมผมขออนุญาตจุ่มดีกว่า
ครับผม จุ่มเลยฮะ
จุ่มดีกว่าขออนุญาตให้ดูนี่
โอ้โหชิ้น
ปลาแซลมอนหนาอย่างนี้
ทั้งหนาทั้งใหญ่ฮะ
แล้วประเด็นคือเขารู้ทั้งรู้ว่ามึงสไลด์มาอย่างหนาอย่างใหญ่ถ้วยน้ำจิ้มมึงมีแค่นี้
กูก็จิ้มไม่ได้
กูก็จิ้มลำบากทีนี้ไปฮะ
<laughs> ไปฮะผมเนื้อแล้วครับ
นี่พวกนี้สำหรับหม้อไฟเกาหลีเราพยายามไหมพี่ต่อเพราะว่าคนชอบคอมเมนต์บอกว่า
ครับ
EaterOat เนี่ยเอามาเรียงดูไม่น่ากินแล้วพยายามเรียงให้เหมือนที่แบบตามปกโฆษณาอย่างเงี้ยอันนี้หักหัก
อ๋อ มันแข็งขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs>
ชิบหายแล้วกูจะกินได้ไหมเนี่ย
อันนี้สำหรับหม้อไฟเกาหลี
ครับผมมาไวเกาหลีฮะ
นะครับหม้อไฟเกาหลีนี่ทางร้านเขาแนะนำมานี่
กินหมูชีสด้วย
หมูชีสนะครับผมจุ่มเข้าไป
ฮะ
สักพักยืดฮะยืด
นี่
น่ากินยังฮะน่ากินไหมฮะ
โอ้สุดยอด
น่ากินไหมฮะเหมือนไหมฮะเหมือนเหมือนตามปกไหมฮะผมผมชำแหละนะ
เหมือนนะ หมูชีส ครับผม
ผมชำแหละเลยนะว่าชีสเขาเนี่ยเปิดโปงเลยทางซูกิชิเนื้อหายไปไหนอ่ะ
ชีสบังหมดแล้ว
ชีสแผ่นอย่างงี้
โอ้โห ผมว่าแล้วมันมายืดถึงชั้นเจ็ด
ใช่นะครับผมอันนี้เป็นหมูชีสของเขาหู
ครับ
ผมบอกก่อนว่าหนึ่งคือหอมตัวเนื้อสองคือมาเจอกับเนย
อร่อย
ยิ่งแบบคุณเอาเนยทั้งก้อนนะมาวางไว้บนเนื้อนะแล้วปล่อยละลายนะ ไม่เก็บเงินเพิ่มให้มันรู้ไหม
นี่
เนยทั้งก้อนปิ้งแค่เนื้อสองชิ้นเนี่ยนะ
ซูชิมีไม่หมดปรับตรงไหม
ปรับปรับเป็นกฎกติกาสากลนอกจากเป็นกฎกติกาแล้วมันเป็นเรื่องของมารยาทด้วยเพราะว่าการกินบุฟเฟ่เนี่ยอย่างอย่างที่มันมีดราม่าเกิดขึ้นไป
ครับผม
ในความคิดเห็นส่วนตัวผมนะผมว่าในมุมมองการกินบุฟเฟ่คุณกินเท่าไหร่ก็ได้แต่อย่างหนึ่งเลยคือคุณควรกินให้หมดแล้วก็ไม่ใช่แบบทุเรศจนเกินไปอ่ะ
อ่า อืมผมไม่เข้าใจปัญหาคือที่มึงสั่งมาในหมดไหม
อันนี้คือเราทุเรศยังเราเข้าข่ายทุเรศยัง
เขาขายทุเรศอะไร
<laughs> นี่นี่นี่ให้ดู
ยืดไหมฮะยืดไหมฮะ
อุ้ยยืดฮะยืดยืดขึ้นไปฮะ
ไปไปแล้วชั้นแปดแล้วครับชั้นแปดดาดฟ้าแล้วฮะวันนี้
ไปฮะไปไปกัน <laughs> คือชีสหมูชีสก็เยอะแล้ว
อืมมีชีสให้อีก
ยังจะมีชีสแยกให้อีกเอ้า วันนี้ที่ผมตั้งใจนะเป้าหมายผมเนื้อเนื้อผมจะเก็บให้หมดแซลมอนกุ้งแม่น้ำอย่างนี้สั่งกินได้ไม่อั้นเลยแล้วก็สำหรับปิ้งย่างจะเป็นตัวนี้กุ้งราดซอส
อืม ครับผม
โคชูจัง สิ่งที่ผมเหลือบไปเห็นนะอันเนี้ยคุ้นเคยมากินบ่อยซูกิชิตรงเนี้ยเดินไปตักตรงนู้นมีเนี่ยโอ้โหแค่นี้นี่ดูสีแซลมอน
เรา ใช่ ยังสวยอยู่เลย
เออสดขนาดนี้
ครับผม
นะครับ แต่ว่าอันเนี้ยไม่คุ้นสำหรับตัวพรีเมียม
พรีเมียม
คือซูชิหน้าล้นผมหยิบขึ้นมาให้ดู
ครับผม
ล้นจนนั่งปิ้นลงมาจานแล้วเนี่ย นี่จะกินยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวผมลองนะ
เหมือนจังหวะซิทคอมจริงๆเลย
ยังไงฮะ
วุ้นเส้นตามมาหลอกมาหลอนกูแล้ว
เราเก็บเลยอะพวกเส้นๆเนี่ยต้องพี่ นี่หมูชีส โอ้โห
เข้ากันอ่ะชีสเยอะๆอืม
หมูนุ่มๆชีสยืดๆหอมๆสี่เก้าเก้าเดี๋ยวผมอ่านให้ฟัง
สี่เก้าเก้า ครับ
ดังเรื่องของบุฟเฟ่ต์พรีเมียมสี่เก้าเก้า
ครับบุฟเฟ่ต์พรีเมียมสี่เก้าเก้า
ครับผมก็จะมีเป็นแบบของเนื้อ ยู เอส ส่วนท้อง
มันก็จะมีในส่วนของเนื้อ ยู เอส ส่วนท้อง
มีหมูสันคอฮะมีกุ้งแม่น้ำมีปลาแซลมอนมีกุ้งแม่น้ำราดซอสโชกุจังมีต๊อกโบกีมีชีสแล้วก็มีเนื้อ ยู เอส ส่วนท้องพันเห็ดเข็มทองมีซูชิหน้าล้นฮะทวน
ซูชิหน้าล้น
และอันอื่นอ่ะ
กูจำไม่ได้
อันเนี้ยคือส่วนที่เพิ่มเข้ามาอันนี้เป็นต๊อกโบกีต๊อกโบกีชีสครับพี่ดู
ครับผม โอ้โหเป็นไงฮะ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว หนึบๆทำไมฮะ
ผมขอทิชชู่เลยฮะ ไม่กินสกปรกจริงๆเราเนี่ย ครับผมขอบคุณครับเดี๋ยว
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくて。
แล้วกูกลับไปก็ต้องทะเลาะกับเมียอีกแล้ว <laughs> คนที่แบบชอบกินแบบเบคอนนะ
ครับผม
แล้วกินเนื้อได้ผมแนะนำส่วนนี้มันคือเบคอนเนื้อนี่เองแหละ
เบคอนเนื้อ เลยครับผม ใช่ฮะ
นะครับทุกคน
กุ้งเนยกระเทียมนี่ฮะกุ้งเนยกระเทียมเมนูใหม่เหมือนกัน
วิธีกินไม่ยากก็คือคว่ำลงนี่
ครับ แล้วเขาจะทำไอ้พันนี้มาทำไม
เออพี่ให้มันทำไมอันนี้
เขาให้ใส่ในนี้กิน
เอาไม่บอก
ลำบากเยอะโอ้
โอ้ยโกยกลับเข้าไปนี่
เออเขาต้องกินอย่างนี้
ใช่
แล้วมึงเททำไม
ก็นึกว่าแบบปุ๊บเลยนึกว่าอันนี้แค่ใส่มาเฉยๆ อันนี้หมูราดซอสเผ็ดอะ
ครับผม
นี่จะเห็นมันจะมีเป็นพริกเกาะอยู่เลยบนหมู
ครับ
แต่อย่างหนึ่งคือถ้าโยนเนยเยอะเนี่ยมันหอมจริงแหละแต่พอมันเยอะปุ๊บมันจะกระเด็นนิดนึงนะเพราะฉะนั้นเอาทิชชู่เอาอะไรซับได้นะครับผมหรือว่าหรือว่าถ้าแบบคนที่แบบจะกินอย่างเงี้ยแล้วกลัวกระเด็นใส่เรา
อืม ใช่ ได้ครับ ครับ
แนะนำให้เอาเอาส่วนมันๆไปปิ้งฝั่งเพื่อน
อ๋อมันจะได้ไม่กระเด็นใส่เรา
ใช่
แล้วเพื่อนล่ะ
ก็กระเด็นใส่เพื่อน
ตัวไอ้ไอ้คนเลว
เนื้อส่วนท้องพันเห็ดเข็มทองเท่านั้นยังไม่พอฮะผมพันด้วยชีสอีกอีกชั้นหนึ่ง
ครับ พันชีส เออ
อันนี้หูได้ยังฮะคุณต่อ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
นี่
มันเยิ้มๆฮะ
มันมันดีสุดยอด
อืม
นะครับ
ยอดจริง บวกกับน้ำซอสโชฮูจัง
มันก็จะได้รสชาติกลิ่นอายของความเป็นเกาหลีเข้ามา
ใช่
ดอกอร่อยเหนียวเหนียวหนึบหนึบ
ครับ
หอมชีสมีความเค็มเค็มเผ็ดเผ็ดนิดนิด ก็อันนี้อันนี้จากจากที่สัมผัสนะพี่
ครับผม
พี่พี่ต่อเคยเคยมากินอยู่แล้วใช่ไหมซูกิชิแบบเก่าเป็นหม้อหม้อเป็นต้มต้มแต่นั้นก็จะเป็นสุกี้อย่างเดียวสุกี้แล้วก็จะมีเป็นเนี่ยสายพานพวกซูชิแบบนี้
เคยกินนะเคยกินแล้ว ฮะ ใช่ ใช่
นะครับผมแล้วก็จะเป็นของกินเล่นเซตของกินเล่นแบบนี้นะครับมันก็จะมีประมาณนี้แล้วก็ทุกอย่างที่อยู่บนสายพานสามารถทานได้หมดอันนี้คือรูปแบบเก่า
ครับผม ได้ทั้งร้าน ครับรูปแบบเก่า
แต่รูปแบบใหม่ฮะ
ฮะ
นอกจากเพิ่มเมนูแล้วเขายังเปลี่ยนเตาด้วย
ครับผม ใช่
มาใช้เป็นเตาไฟฟ้าแบบนี้มีหม้อน้ำซุปอยู่ตรงกลางสามารถแบ่งได้สองน้ำซุป
นี่ไงฮะมีตัวกั้น
อ่าเลือกได้จากห้าน้ำซุปนะ
ครับผม
ห้าน้ำซุปสามารถเลือกได้สองแต่แนะนำเป็นซุปกิมจิ
ฮะ อร่อยมากครับ
นะครับผมได้กลิ่นไอความเป็นเกาหลี
ครับผม
มันก็จะทำให้คุณสามารถกินเป็นแบบหม้อไฟเกาหลีได้
ครับผม
นะครับผมแล้วก็เป็นปิ้งย่างอยู่ข้างๆบางทีเถียงเถียงกันเนี่ยอย่างผมเนี่ยมีประเด็นมากผมชอบกินปิ้งย่าง
ใช่ฮะ ครับ
แฟนผมแบบชอบกินชาบูมาที่นี่ฮะจบเลยก็คือมีทั้งเป็นต้มๆเป็นซุกี้แล้วก็ปิ้งย่างครบ
ไม่ต้องทะเลาะกันด้วย
ไม่ต้องทะเลาะกันเพราะฉะนั้นมาได้เลยที่ซูกิชิทุกสาขา
อ่า ครับผม ครับผม
นะครับผม อร่อยอร่อยเนื้อเนื้อที่นี่ดี
ดีจริง
กุ้งแม่น้ำมีให้กินไม่อั้นนะครับผมแล้วก็ไอ้พวกตระกูลชีสเนี่ยให้มาแบบไม่งกเลยแหละนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ที่อยากให้ลองก็เป็นพวกเป็นพวกซูชิหน้าล้นเนาะ
ครับผม
โอ้ยมันล้นจริงนะเมื่อกี้นะ
เอาจริงแล้วรสชาติดีด้วย ครับ
ราคาสี่เก้าเก้าเขารวมถึงน้ำดื่มแล้วก็ของหวานด้วยของกินเล่นด้วย
ครับ ฮะ ครับไม่ไหวแล้ว
ถามว่า standard มีเนื้อไหมมีนะครับ
ครับผม
แต่ไม่มีกุ้งแม่น้ำจะมีเป็นกุ้งแก้วนะครับผมแล้วขาดอะไรอีกขาดพวกชีส
ครับ
พวกตระกูลชีส
ฮะ ผมแนะนำเลยอย่าเอาวุ้นเส้นมาใส่
อันนี้กลายเป็นเส้นบุกไปแล้วฮะ
เขาไม่ได้เติมน้ำซุปให้ผมเหรอ
ซุปเดิมไหมซุปเดิมไหมเราซุปกิมจิไหม
กิมจิกิมจิครับ
ซุปกิมจินะ บางคนบอกว่าซุปกิมจิจริงหรือเปล่า
ผมยืนยันได้ฮะ
ทำไมฮะ
เข้าตาด้วย
อันนี้หมดแล้วฮะเก็บไปได้เลย
เก็บเก็บเลยครับผม
เก็บได้เดี๋ยวนะ หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
เก็บหมด เก็บแล้วครับเก็บเก็บ
เก็บเก็บได้เลยฮะ
เก็บแล้วฮะเก็บไปหมดแล้ว
ตรงนี้ จะบ้าเหรอ
กระเพาะผมมาเต็มหมดแล้ว
อันนี้ทุเรศนะครับผมสั่งมากินให้หมดด้วยนะ
อย่าทำอย่าทำอย่างนี้ไม่ทำไม่ดีนะครับผม
เออนะครับเอาสั่งเท่าที่กินนะครับเขาเติมได้ตลอดหนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาที
ชั่วโมงหนึ่งก็แน่นแล้ว
อันนี้ฝากเติมฝากเติมให้พี่ต่อด้วย
แก้วผมอยู่ไหน
<laughs> นี่ไง
สะอาดไหม
ใช่ที่นี่
มือมึงอะสะอาดไหม
ที่นี่เขาสะอาด อันนี้อันนี้เรากินครบทุกเมนูไหม
เกือบครบนะ
เกือบครบบ้าเลยพี่เรากินแค่แถวบนบ้างเนี่ย
จริงปะเนี่ย
เนี่ยเรานี่เรากินเนี่ยประมาณแค่นี้
อ้าวผมก็คิดว่าพรีเมียมเซ็ตกินได้แค่นี้ไงผมก็เลยสั่งแค่แค่แถบนี้ผมไม่รู้ข้างล่างกินได้ด้วยกันผมสั่งมาแล้ว
อ่ะพี่เอาตรงแถบล่างมาอย่าง
ใจร้อน
<laughs> ขวาจะเกือบตกเลยเมื่อกี้ กุ้งแม่น้ำ
อืม
กุ้งแม่น้ำ โอ้ นี่ <laughs> กุ้งแม่น้ำ
ครับผม
กินได้เลยไม่อั้น
แล้วตัวไม่ใช่เล็กด้วย
เออตัวบางใหญ่กุ้งแม่น้ำโลเท่าไหร่วะพี่
เนี่ยไซส์นี้ก็ประมาณสามร้อยแปดสิบ
อันนี้คือถ้าเรากินแต่เนื้อคนหนึ่งกินสักสองโลโอ้โหเลยราคาเขาไปแล้วนะ
อ่ะ ถูกต้อง
ตั้งแต่มากินวันนี้ชอบอะไรพี่ต่อ
ชอบเนื้อผมชอบเนื้อ
เนื้อ
เนื้อส่วนท้อง ชอบไหม
เนื้อส่วนท้อง
ใช่
เพราะว่าหนึ่งคือสำหรับคนที่ชอบกินมันนิดนึงนะมันจะหอม
ถูกต้องฮะ
มีความหอมเนื้อผสมกับความหอมของมันมัน ผมผมเอาเนื้อส่วนท้องอีกห้าครับได้ไหมพี่ได้ไหมคิดตังค์เพิ่มไหมเนี่ย นี่
ได้ไหม
เขาทำให้ได้ไหม
กูกินได้ไหมที่มึงสั่งเนี่ย
<laughs> เอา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 
เอาเอามาเอามา
เนื้อส่วนท้องอีกห้าฮะ
ครับผม นี่เรากินเนื้อเกือบทุกประเภทแล้วตอนนี้
เรากินครบนะ
เนื้อเรากินครบหมดทุกประเภทแล้ว
อย่างละสองสามอย่างอะที่ผมสั่งมาอันนี้ราดซอสมิโซะฮะ
ใช่ ฮะ
บัฟเข้าไปนี่
ครับ
ครับ
ไอตอนหั่นน่ะทำไมเอามาเต็มลำแบบนี้ล่ะ
อืมเนี่ย
มันไม่น้อยนะ
เนี่ยเทียบกับฝ่ามือฮะ
โอ้ย
มึงจะเต็มอะไรขนาดนั้นเลยเฮ้ย
สบายแล้ว
คุณไม่มีชิ้นเล็กๆบ้างเหรอ เอาเอาเป็นว่าเราสรุปกันก่อนไหมพี่ต่อเพราะว่าเดี๋ยวน้องๆจะได้เข้ามากินเพราะว่าตอนนี้ก็ใกล้หมดเวลาแล้วนะครับผมอย่าลืมว่าทางร้านเขาให้เวลาหนึ่งชั่วโมงกับอีกยี่สิบนาที
ครับผม ครับผม
สำหรับเจ้าตัวซุกี้แอนด์กริลบุฟเฟ่ของทางร้าน
ครับ
Sukishi Buffet นะครับผมตอนนี้แนะนำเลยเป็นส่วนของ
ครับผม
Korean style เป็นสูตรเกาหลีไม่ว่าจะเป็นหม้อไฟเกาหลีแบบนี้
ครับผม
ใส่เป็นซุปกิมจิ
ครับ
กินกับหมูชีสกินกับกุ้งแม่น้ำนะครับผมมีมากมายหลากหลาย
อ่าใช่ ครับผม
แล้วก็จะเป็นส่วนของปิ้งย่างแบบนี้นะครับผมให้มาเป็นเตาแบบนี้เลยต้มก็มีปิ้งย่างก็มีมีเนื้อ
ใช่
ยู เอส มีกุ้งแม่น้ำ
ครับผม
มีกุ้งแม่น้ำราดซอสโชกุจังซูชิหน้าล้น
ครับ
ทั้งหมดนี่เริ่มต้น สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ครับผม
นะผมอยากได้พรีเมียมเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เพิ่มหนึ่งร้อยเองเท่านั้นเอง
เพิ่มหนึ่งร้อย
ครับผม
กินได้เต็มอิ่มเลยไม่คิดราคาเพิ่มใดๆทั้งนั้น
ครับผม
ขอแค่เพียงคุณสั่งแต่พอกินไม่พอสั่งเพิ่มไม่พอสั่งเพิ่มจะกินอย่างเดียวก็ได้จะเน้นกุ้งอย่างเดียวก็ได้
ครับผมใช่ฮะอยาก ได้ฮะ
เน้นเนื้ออย่างเดียวก็ได้ส่วนท้องส่วนไหนก็ได้แต่ถ้าสมมติสั่งมากินไม่หมดคุณจะได้เพิ่มเป็นส่วนตีน
ครับผม ครับผม <laughs> ถูกต้องครับ
นะครับผมตรงนี้ที่ร้าน Sukishi Buffet
ครับ
ทุกสาขานะตอนนี้แล้วก็ทางร้าน Sukishi Buffet ตอนนี้ฝากประชาสัมพันธ์มาด้วยเป็น
ครับ
gift voucher
ครับผม
ไม่ว่าคุณจะมาทานในเซตใดก็ตาม
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็น standard ราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ครับผม
หรือว่าเป็นพรีเมียมสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทมึงมากินตั้งแต่วันนี้
ครับ
จนถึงสามสิบเอ็ดตุลา
ใช่
หนึ่งคนเขาแจกอันนี้หนึ่งใบเอาไปใช้ทำอะไรเอาไปใช้ลดในครั้งหน้าเมื่อคุณมาทานเซตพรีเมียมสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ถูกต้อง ครับผมใช่ครับผม
ใบนี้สามารถลดได้หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาทต่อคน
เหลือกลายเป็นสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทคือเซต standard แต่คุณสามารถกินเนื้อกินกุ้งแม่น้ำกินชีสได้
ใช่ฮะ ใช่ฮะ กินพรีเมียมเลย ครับผม
นะครับผมแล้วก็ใช้ยาวๆเลยนะคูปองนี้นะ
ใช่ฮะ
ใช้ไปถึงธันวา
สามสิบเอ็ดธันวา
สิ้นปีนะครับมีที่เดียว
ครับผม
ที่ Sukishi บุฟเฟ่อิ่มอร่อยนะพี่ต่อวันนี้
ใช่ ครับผม คุ้มเลยฮะ ใช่ฮะ
อร่อยเหมือนเดิมแต่แค่ของเยอะขึ้น
ของเยอะขึ้นมากด้วย
นะครับผมก็ฝากไว้ด้วย
ครับผม
นะครับแล้วก็เราสองคนเนี่ยเดี๋ยวตรงนี้กินกันต่อกับน้องๆวันนี้เราสองคนลากันไปก่อนเนาะคลิปนี้พอหอมปากหอมคอนะครับผมแล้วก็สำหรับคลิปหน้าจะพาไปกินอะไรแล้วก็จะมีอะไรมาแนะนำในเรื่องของอาหารการกินต่างๆแล้วเราหยิบยกมาเป็นประเด็นกัน
ฮะ ครับผม ครับผม ได้ครับผม
นะครับผมวันนี้เราสองคนลากันไปก่อนนะฮะอีเตอร์โอ๊ตแล้วก็จะต่อสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกคนฮะ